สวัสดีค่ะ แม่ตุ้มไร้สายบันเทิงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ กิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ TikTok มีให้นะคะ มาฟังทางนี้เลยค่ะอยากแนะนำนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของ TikTok นะคะ ที่มีให้เรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคือกิจกรรมอะไร
ให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ มองมุมบนซ้ายมือนะคะ จะเห็นถุงทองอยู่ให้กดเข้าไปค่ะ และกดเช็คอินค่ะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมของ TikTok Reward นะคะทำภารกิจของแต่ละวันให้เสร็จนะคะ นี่ภารกิจจะมีทั้งหมด 14 วันต่อหนึ่งรอบ จะมีภารกิจการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเรารับชม 1 วันจนครบ ตามที่เขากำหนดก็จะได้ 18,500 แต้มนะคะ นี่เราก็ไล่เลื่อนดูนะคะ ว่าภารกิจของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูการรับชมก่อนเลย เราก็กดเข้าไปที่การรับชม ด้านซ้ายมือนะคะ เหรียญก็จะวิ่ง เหรียญตรงนี้นะคะ วิ่งหนึ่งรอบเท่ากับ 25 แต้มค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะ นั่งเลื่อนคลิปให้กดที่คลิปค้างไว้ แล้วเลื่อนไปดูตรงคำว่าเลื่อนอัตโนมัติ นี่ค่ะ แล้วให้กดเป็นเลื่อนอัตโนมัติเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ให้ขึ้นว่าเลื่อนด้วยตนเอง เสร็จปุ๊บ เมื่อเราวางโทรศัพท์ไว้ คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคลิปไหนจบแล้วเขาจะเลื่อนคลิปถัดไปเองโดยอัตโนมัติ เราก็สามารถเปิดทิ้งไว้ได้ตลอดเลยนะคะ และถ้าเราไปเจอคลิปของเพื่อนสามารถกดถูกใจได้ด้วยนะคะเสร็จปุ๊บให้เรากลับมาหน้าเดิม ให้กดรับคะแนนทุกครั้งเมื่อเราหยุดดูเขาจะมีช่วงคะแนนบอกอยู่นะคะ ถ้าช่วงคะแนนไหนไม่เต็มเขายังไม่ให้แต้มนะคะ และเรามาดูวิธีการถอนเงินกันนะคะ วิธีการถอนเงินสามารถถอนเข้าพร้อมเพย์ True Money หรือว่าจะโอนเข้าผ่านบัญชีธนาคารก็ได้ แต่สำหรับใครที่กำลังสร้างตัวตน และเข้าห้องไลฟ์สดบ่อยๆ สามารถรับเหรียญสำหรับไลฟ์ได้ โดยการกดตรงดอกกุหลาบ กดคำว่ารับเหรียญ นี่ค่ะ อันนี้วันนี้แม่เพิ่งดูไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำคลิปให้ดูก่อน แล้วเราก็มากดแลกเปลี่ยน 1 เหรียญจะเท่ากับ 0.40 0.40 บาทนะคะ 40 สตางค์นะคะนี่ แล้วเรามาดูตรงยอดคงเหลือ เราก็จะเห็นเหรียญที่เราแลก
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่มีประโยชน์มากๆเลย และเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเรานะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากถอนนะคะ ออกไปเป็นเงินสดนะคะ ทุกคนสามารถนะคะแลกเป็นเหรียญได้ตามคลิปที่แม่แนะนำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เพื่อเก็บเหรียญไว้ทำกิจกรรมในห้องไลฟ์สดเพื่อสร้างตัวตนของตัวเองสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ บันทึกคลิปนี้ไว้ และอย่าลืมรีโพสต์ส่งต่อให้เพื่อนๆทุกท่านที่ยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับกิจกรรมนี้ได้รับรู้กันนะคะ และสำหรับใครอยากเจอตัวจริงๆของแม่นะคะ อย่าลืมเข้ามาในห้องไลฟ์สด เวลา 1 ทุ่มครึ่งของทุกวันในห้องรับมิตรภาพสไตล์ผู้จัดสายบันเทิงห้องแม่ตุ้มไร้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ